พานาธิไนกอสพบกับซัมซั่นสปอร์แข่งขันกันเวลาตี 1ครับสำหรับผลงานทั้งสองทีมในยูฟ่ายูโรปาลีกยังไม่เคยพบกันมาก่อนครับ เปิดราคาต่อรองทั้งสองทีม พานาธิไนกอส เปิดต่อ 1 ลูกซัมซั่นสปอร์ แนวทางและวิเคราะห์ฟอร์มการเล่น พานาธิไนกอสเพิ่งผ่านรอบก่อนหน้านี้มาได้สำเร็จ โดยการเสมอทั้ง 2 แมตช์และมีปัญหาฟอร์มเหนียวแน่นในการเจาะแนวรับคู่แข่ง ส่วนซัมซั่นสปอร์เริ่มต้นฤดูกาลเตะในลีกบ้านเกิดได้อย่างแข็งแกร่ง ชนะ 2 เกมแรกในซูเปอร์ลีก ไม่แพ้ใน 3 เกมเยือนล่าสุด คิดว่าคู่นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่ ลองพิมพ์มาทายกันได้นะครับ สำหรับแนวทางท่านใดสนใจสามารถขอรับทีเด็ดได้ในกลุ่มเลยนะครับ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่มมาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์บอลกันได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ หวังว่าแนวทางของเราจะช่วยให้คุณวางแผนได้แม่นยำยิ่งขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้ากับพาบวกบอลเต็ง วิเคราะห์บอลเข้มทุกวัน